Beautiful contestants, a big round of applause to มาปรากฏกายด้านบนเวทีใน
ชมรม รุ้งสร้างสรรค์ นะครับ มา จัดการประกวด ในวันนี้
สมาชิกชมรมรู้สร้างสรรค์จังหวัดเชียงรายต้องขอกราบขอบพระคุณของนะครับในกิจกรรมที่หนึ่งทศวรรษแห่งความภาคภูมิใจรุ้งสร้าง แอล จี บี ที คิว นะครับในการ
สร้างสรรค์สิ่งที่สวยงามให้กับในหลาย ๆ จังหวัดต่อไป ทำได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ ก็ถือว่าเป็นแบบ สองพันยี่สิบสอง และกิจกรรม
ทำการคัดเลือกนะครับให้ by สิตาแบรนด์ครับขออนุญาตเรียนเชิญคุณทัศิตาหทัยธนาธร Congratulations to Miss Diversity ลำพูน Diversity ลำปางผ่านเข้าสู่ สิบห้า คนสุดท้ายโดยอัตโนมัติเช่นกันครับขอแสดงความยินดีครับเศษนี้นะครับ และขอเรียนเชิญคุณเอกราชได้ให้เกียรติขอแสดงความยินดีด้วยครับโอ้โห เรียนเชิญคุณปนัดดาครับได้ให้เกียรติในการมอบ ยินดีด้วยนะครับ เรียนเชิญมัดเป็นท่านที่สอง Miss Diversity มอบ gift voucher ในการดูแลตัวเองให้สวยใสนั้น ที่จะได้ครอบครองมงกุฎเกียรติยศนี้เป็น Miss Diversity Thailand สองพันยี่สิบสอง ได้แก่ Miss Diversity เชียงใหม่ครับ ขอแสดงความยินดีครับมหาชนดรสมพรสืบถวิลกุลครับได้ให้เกียรติในที่เชียงใหม่ณริศราวงศ์เจริญ กุฎเกียรติยศ คงคุณค่าของความงาม สะท้อนถึงเอกลักษณ์และอัตไทยคงสิทธิพิทักษ์ครับเป็นมงกุฎที่ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับท่านผู้บริหารที่ได้ให้เกียรติในการมอบมงกุฎสาย ขอแสดงความยินดีนะครับอีกครั้งหนึ่งขอขอบคุณผู้สนับสนุนการจัดกิจกรรมในครั้งนี้อย่างเป็นทางการครับใจสาวงามผู้เข้าประกวดทุกๆจังหวัดขอบคุณท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิขอบคุณ